ระวังกระเด็นใส่กล้องนะเว้ย ตอนมันเดือดอะ ต้องผัดมากจ้ะปล่อยมันคนบ่อย เติมกะทิไปเรื่อยๆ
ใช้เวลามากประมาณขนาดไหนครับแล้วก็ต้องใส่กะทิเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามันเริ่มแห้งเราก็ต้องใส่ไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ต้องคนด้วยไหม
ก็ต้องทิ้งไว้ให้มันเดือดครับคนให้มันเข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเดือด เพื่อที่จะให้มันแตกมัน
ต้องใส่ประมาณกี่รอบนะครับเนี่ย
ก็แล้วแต่ครับชอบมันมากมันน้อย
ชอบมันมัน
ข้าวซอยส่วนมากก็จะมีมันลอยหน้า
ไม่มันก็ไม่อร่อยนะฮะ
นั่นแหละครับ
ถ้าอยากจะให้มันมากกว่านี้ก็ต้องเต้นด้วยนะฮะ
ครับ เป็นห้องน้ำหน้า ขั้นตอนนี้นี่ จะเดือดนิดนึงนะครับระวังสะเด็นใส่นะครับฮ้อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นครัวของคุณต่อนะครับครัวเล็กๆของเรานะครับ กินอร่อยได้ทุกวัน
ก็เหมือนเดิมทิ้งให้มันเดือด เดือดมันก็จะแตกมันเพิ่มเข้าไป
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีสำหรับไอ้ตรงเนี้ย
ผัดพริกเดียวครับประมาณ15นาที
น้ำมัน 5 นาทีเนาะ แล้วถ้ามันแห้งแล้วก็อย่าลืมก็ต้องใส่กะทิไปเรื่อย
15 นาที ใช่ไฟต้องแรงนิดนึงถ้าไม่งั้นมันไม่เดือด พอมันไม่เดือดมันก็ไม่แตกมัน
ๆนี่นะฮะไฟประมาณนี้ปานกลาง
พอผัดได้ที่ละ กะทิแตกมันได้ ยังไงอ่ะ พอใจเราแล้วก็เติมผงกะหรี่เข้าไปครับ กะเอา ใส่มากเกิน มันจะฉุน มันจะเพิ่มนิดนึงนะครับขั้นตอนนี้นะครับ <laughs> เพิ่มขนาด ก็ใส่ผงขมิ้นนิดหน่อยครับ เพิ่มกลิ่นและสีสัน จริงๆแล้วขมิ้นมันมีอยู่ในผงกะหรี่แล้วนะครับแต่ก็ อยากให้มันเหลืองอีกหน่อย ขั้นตอนต่อไป ใส่ไก่ลงไปผัดเลย
แล้วก็คนนะครับ
ครับ
ให้มันคลุกเคล้ากัน ดูมีเสน่ห์น่ากิน เหลือเกิน
ในหม้อเลยเดี๋ยวเราจะตัก เครื่องแกงกับไก่ที่เราผัดไว้ลงอีกหม้อหนึ่งเป็นหม้อกะทินะครับแล้วก็ตั้งไฟต้มต่อ
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าไก่มันสุกยังไง
อ๋อกะเอาครับ
ตอนไหนยังไง เอาคือเดานะครับ
กะเอา
จากประสบการณ์นะฮะก็จะต้องดูว่า
ไก่
เนื้อมันไม่นิ่มเนื้อมันเริ่มเหนียวแล้ว
ใช่มันจะรู้สึก แข็งๆขึ้นมานิดนึงแล้วไก่ดิบมันจะนิ่มๆ
กรุบกรอบกรุบกรอบ
พอมันสุก มันก็จะแข็งๆนิดนึงนะครับเพราะว่า เราผัดให้มันสุกนิดนึง มันสุกด้วยการผัดกับสุกด้วยการต้มนี่มันจะ
ใช่ครับ
รสชาติมันจะเวลากินแล้วมันจะไม่เหมือนกัน เริ่มเดือดแล้ว ครับตอนนี้เราผัดได้ที่แล้วนะครับแล้วก็จะ ยกหม้อขึ้นตั้งไฟนะครับ หม้อกะทิที่เหลือ เราก็จะตักไก่ที่เราผัดกับน้ำพริกใส่ลงไป จริงๆแล้วเทง่ายกว่านะครับ น้ำแกงมันต้องไม่ข้นมากนะครับ ข้นเกิน กินแล้วมันเลี่ยน
หลังจากนี้ก็รอมันเดือดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาชิม น้ำมันก่อนนะครับ อ๋อ ใช้ได้ครับคุณต่อ
ใช้ได้จริงๆหรือเปล่า
ต่อไปนะครับเราก็จะต้องมาทำตัวกรอบๆของมันนะครับเขาเรียกว่าหมี่กรอบเนาะ
ทอดเส้น
เนี่ย เราก็นำเส้น เขาเรียกว่าอะไรเส้นข้าวซอยนะครับนะที่มาสำเร็จรูปแบบนี้ก็ลงมาทอดอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็เราทำให้เห็นว่า เป็น เส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ถ้าชอบเยอะก็ทอดเยอะๆประมาณนี้นะครับ ลองดู
จะเห็นว่าบางคนอาจสงสัยเอ๊ะทำไมใส่น้ำมันน้อย ก็ ต้องบอกตรงนี้เลยว่าเราประหยัดน้ำมันครับ เพราะว่าน้ำมันที่ทอด เส้นเนี่ยเส้นมันจะมีแป้งแล้วเขย่าออกยังไงมันก็ไม่หมดนะครับ
ไม่ต้องล้างนะครับก็ใส่กันอย่างนี้เลย
ถ้าล้างแล้วทอดไม่ได้ครับล้างแล้วเละเลย เขย่าแป้งออกนิดหน่อยแล้วก็ทอดทีละนิดครับ จะได้กรอบ
ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ10วิถึง15วิก็กลับไปกลับมาก็ใช้ได้แล้ว
ๆใช่ มันสุกเร็วมากครับ ครับแล้วก็นี่ ของโปรดผม เส้นข้าวซอยทอดครับเอาไว้โรยหน้า
กรอบ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอนเตรียมน้ำนะครับให้เดือดเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
ครับไว้ต้มเส้น ตัวนี้แหละ เส้นตัวที่เราเอามานะมันก็จะมีเป็น2ประเภทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเส้นสำหรับต้มกินนะแต่ตัวนี้เป็นสำเร็จรูปที่ว่าเอาไว้ทอดโดยเฉพาะก็คือเหมือนประมาณว่าคนละสูตรกันนะครับ
ครับเส้นนี่มาไกลนะครับ
นะฮะ import มาจากลำพูนเลยนะครับจากเมืองลำพูน
มาจาก ลำพูนเลยครับโดย คุณจรเป็นคน
นะฮะ
หอบหิ้วมาให้ ใช้เวลาเยอะหรือเปล่าไม่รู้เส้น ดูมันเริ่มใสก็ใช้ได้
วิธีการลวกเส้นก็ให้สังเกตยังไงครับก็เริ่ม
ก็ถ้าเส้นมันเริ่มใสๆก็แสดงว่ามันสุกแล้วครับ อันนี้สังเกตว่ามันยังขุ่นอยู่เห็นไหม
ถ้าต้มนานไปมันก็จะ
เละครับ
เละเหมือนกันนะต้องใช้ในเวลาที่สมดุลกันนะฮะก็ น่าจะต้องสังเกตด้วยสายตา
พอดีพอดี มันก็จะเหนียวหนึบ
เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาล้างน้ำเย็นนะฮะแบบว่าให้มันสะดุ้งใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ให้มันสุกต่อครับ นอกน้ำเย็นครับ
น็อกด้วยน้ำเย็นเลย
ใส่พอประมาณนะครับ ชอบเส้นเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อย
มันมีเส้นนะฮะ
สักนิดนึงครับ ประมาณนี้พอสวยงามครับ ครับนี่ก็ เป็นเส้นนะครับเราใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปนิดนึง
เพิ่มรสชาติ
เพื่อ รสชาตินะครับ ก็ตักน้ำใส่ เคี่ยวๆหน่อย
ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดฮะ
น้ำใส่ครับชอบน้ำหน้าก็ตักน้ำหน้าไปด้วยครับ
เมื่อกี้เราก็ใส่ลูกชิ้นเข้าไปด้วยนะ
ใช่ข้าวซอยลูกชิ้น
ชอบอะไรใส่เข้าไปนะ
นี่เรามีข้าวซอยไก่
ชอบปลาใส่ปลาได้
ก็ได้ครับแต่ไม่ค่อยมีคน <laughs> นิยมกันเท่าไหร่
อ๋อ
ตอนนี้เรามีไก่แน่ ไก่ที่เราใช้เราเป็น
ดูชิ้นไก่นะฮะ
เนื้ออกไก่อย่างนี้เลยครับกินง่ายครับ
ลายผมชักจะไหลแล้วฮะตอนนี้
มีลูกชิ้นติดมาด้วยใส่ลงไปสัก3ลูก พอไหมไม่พอเอา4ก็ได้ครับเราทำกินเองครับไม่หวงอยู่แล้วครับ
ไก่วันนี้เป็นอกไก่นะครับ
อกไก่ล้วนๆครับ
เคี้ยวเนื้อเนื้อเน้นเน้นแน่นแน่น อร่อยอร่อยกันเลย
ประมาณนี้ครับผม
แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือเครื่องเคียงนะครับก็มีพวกผักกาดดองมะนาวหอมหัวแดงอะไรนะครับก็ใครชอบก็ใส่กันไปตามนั้นเนาะ
เอานี่มาตั้ง
แล้วก็ผักชีไว้โรยหน้าครับ คุณต่อครับแล้วนี่ก็คือน้ำพริกอะไรนะครับ
อ๋อเป็นพริกป่นผัดน้ำมันครับเอาไว้สำหรับ
เนาะ
ใครที่ชอบกินเผ็ดก็สามารถเติมอันนี้ได้
นะฮะใส่ไปเลยสัก2-3 ช้อนนะ
ช้อนเดียวก็พอครับเผ็ด
<laughs> เผ็ดมาก
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับเป็นกะทิ แล้วก็เอาไปผัดให้มันสุกนะครับแต่อย่าให้มันเดือดเพราะถ้ามันเดือดมันจะแตกมันนะครับเอาไว้โรยหน้าตอนเราเสิร์ฟ
โรยหน้าอย่างนี้ครับโรยหน้าอย่างนี้เลยครับ
ใช่ครับโอ้หน้าข้าวซอย
ไม่ใช่นะ
นะครับแล้วก็นี่ ของโปรดผม เส้นข้าวซอยทอดครับเอาไว้โรยหน้า
กรอบ
นี่คือหน้าตาของข้าวซอยที่ตักน้ำใส่มาแล้วนะครับ
ครับผม
ต่อไปเราก็จะ
ปรุง
ปรุง นี่ พริก ผัดน้ำมันที่บอกนะครับ เพิ่มความเผ็ดใส่ไปสัก1ช้อน นี่โรยผักชีต้นหอมนะครับ อุ้ย ประมาณนี้ แล้วก็นี่ครับ กะทิ ไม่ต้องกลัวอ้วนกันเลยทีเดียวนะครับกินเข้าไป เสร็จแล้ว นี่ครับเส้นกรอบขาดไม่ได้สำหรับผม
นี่ถือว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะครับ
ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยครับ แต่ใส่เยอะๆอร่อยครับ เสร็จเรียบร้อย หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
ครับผม ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ฮะกับ
นี่
ครัวคุณต่อ พัทยานะครับ ใครชอบสามารถติดตามได้นะครับ คุณต่อบอกว่าขายสูตรประมาณ 500,000 บาทนะครับก็ติดต่อกันมาได้เลย เบอร์ 0 0 8 3 2 0 6 2 4 5 ขอบคุณมากครับสำหรับรีวิวนี้ กับผม john piano รายงาน อร่อยมาก
เครื่องผลิตให้ดีนะ
เป็นการทำกินที่มีความสุขมากนะครับทำกินอยู่กับบ้าน แนะนำใครว่างๆก็ลองทำดูนะครับ อร่อยครับ อร่อยจริงๆ